สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะสื่อสารถึงความคืบหน้า ในกรณีการดำเนินคดี กรณีการก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและเกิดถล่ม ซึ่งวันนี้ก็ เราพบว่าตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ย จำนวนผู้เสียชีวิตที่พิสูจน์ได้แล้วเนี่ยมี เจ็ดสิบสี่ราย และระหว่างติดตามอยู่อีกเจ็ดสิบสี่ราย แล้วก็เป็น ที่บาดเจ็บเก้าราย ซึ่งเดินทางมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด ในส่วน ของการดำเนินคดี ขณะนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่า มีการดำเนินคดีอยู่สองหน่วยงาน ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นคน ต่างด้าวนะครับเป็นคนจีนนะครับ ก็แต่ว่าเขาก็เป็นถูกกล่าวหาเท่านั้น
เจ้าตัวให้ความร่วมมือดีไหมคะ แล้วก็ขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงคะ
เมื่อสักครู่เขาก็รอทนายความนะครับเมื่อทนายความเข้ามาเขาก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็เดินทางมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วครับก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ คือในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ก็ทำอยู่ในสามเรื่องนะครับเรื่องพรบประกอบธุรกิจคนต่างด้าว พรบว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐแล้วก็ความผิดเรื่องมาตรฐานผู้ภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งทั้งสามเรื่องเนี่ยก็จะมีสองเรื่องที่อาจจะไม่ใช่เป็นผลโดยตรงที่อาจจะทำให้ตึกถล่ม แต่ว่าเป็นอาจจะเป็นผลโดยอ้อมหรืออาจจะเป็นการกระทำความผิดที่นำไปสู่ เหตุที่เกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าเหตุผลโดยตรงเนี่ยที่เราก็รวบรวมอยู่ก็คือความผิดตามพระราชบัญญัติมาตรฐานผู้ภัณฑ์อุตสาหกรรม วัสดุเช่นเหล็ก หรือปูนเนี่ยจะได้มาตรฐานหรือไม่อันนี้ก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นสาเหตุโดยตรงก็เป็นไปได้ เป็นสาเหตุโดยอ้อมแล้วก็ทำให้เกิดผลตรงนี้ขึ้นมา รวมทั้งความผิดต่อ การเสนอราคาหรือฮั้วเนี่ยก็อยู่ในระหว่างสอบสวนนะครับ ขั้นตอนต่อไป
การคุมงานมีคุมงานไหม มีการ ออกแบบจริงหรือไม่จริงแบบเป็นอย่างไรอะไรพวกอย่างเนี้ยเราเราก็ต้องเอามาดู